สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงไอเดียชาแนลนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูรอบๆบ้านลุงนี้ก่อนเนาะ หลังจากเมื่อวานนะคะ ที่เรานะปล่อยให้ช่างทำงานคนเดียวนะ เราก็ได้มาตรวจสอบนะ แล้วว่านะ งานที่ช่างทำนะ ฝีมือดีมากเลยทีเดียว เรียบร้อยทุกสิ่งอย่างนะคะ ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นภารกิจ เสร็จสิ้นกิจกรรมนะคะ ที่เราทำหน้าต่างเนาะ ก็ขอบคุณพี่พรนะคะ ที่นะเมตตานะ ครอบครัวของลุงนี้นะคะ ก็หลายคนบอกว่านะคะ มี FC บอกให้ช่างอยู่คนเดียว ทำงานคนเดียวนะคะ ช่างนะคะ ไม่ใช่ใครที่ไหนอื่นนะ เป็นช่างนะคะ ที่เป็นพี่เขยนะคะ แกก็รับเหมาเรียบร้อยเนาะ ปิดประตูบ้านให้เรียบร้อยนะคะ FC นี่นะ ล็อกกุญแจเรียบร้อยเลยนะ วันนี้ตรงนี้ก็เปิดหน้าต่างนะคะ ระบายอากาศหน่อยเรียบร้อยนะคะ FC ทางนี้ล็อก ทางนี้เปิด ก็เป็นที่เรียบร้อยนะคะ สำหรับงานนะ หน้าต่างนะคะ บ้านลุงนี้นะ มาจากตลาดนะคะ ออกมา มาสำรวจ หน้าต่างบ้านลุงนี้เสร็จสิ้นเรียบร้อย สวยงามดีนะคะ FC ขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับความเมตตานะคะ จากพี่พรเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะ อ่ะ หันมามองทางนี้บ้างนะ น้องเขยกับลุงทำอะไรตรงนี้ เฮ็ดหยังกันเนาะ ยังไม่เสียไฟ ลุงนี้ยังไม่แล้วเวียก พ่อมาต่อยทำอะไรหรอ ค่อยมาจากตลาดไหม ฮะ ไม่ได้ยิน ทำอะไร ทำอะไรนี่
ทำเสาต่อเพิงออกมานั่นน่ะ
โอ้ ต้องฝังไหมเสา ต่อเพิงด้านหน้าคอกหมู เป็นที่นั่งเล่นนอนเล่นไปก่อนนะพี่น้องนะ โอ้ วันนี้แดดนะนี่
อ๋อนี่จะมา ทำที่นั่งเนาะ ต่อพึ่งออกมา
ต่อเพิงนั่งเล่น ชั่วคราว นะเราต้องเอาคนน้อยนะคะย้ายมาอยู่กับคนมากใช่ไหมพ่อ เพราะว่าอยู่ในบ้านนะ คนน้อยเนาะ มีแต่พี่ชายนะคะที่ป่วยเนาะอยู่ ต้องให้แกมาอยู่กับเราที่นี่ ที่บ้านสวน
แดดร้อนครับ FC
อยู่ในบ้านอากาศมันไม่ดีเหมือนที่นี่นะคะเพราะว่ามันมีหลายหลังคาเนาะแล้วก็ลมมันก็ไม่ค่อยโกรกลมมันไม่พัดนะ มันไม่เย็นสบายเหมือนที่นี่ เราก็ต้องเอาคนป่วย พาคนป่วยมาอยู่ตรงที่มันโล่งๆนะคะอากาศถ่ายเท วันนี้นะโทรไปหายายยายบอกว่า พี่ชายคนโตนะคะคนภูทรนะก็ไปส่งข้าวส่งน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะที่โรงพยาบาลเนาะ เช้านี้ก็จะเป็นคนภูทรนะเย็นนี้ก็น่าจะเป็นน้องชายคนเล็กนะคะฉุกเฉินนี่ก็จะเป็นลุงนี้กับพ่อมาต่อยนะคะเราก็จะแบ่งงานกันแบบสัดส่วนเนาะ ฉุกเฉินก็มีนะคะเพราะว่าน้องชายกับลุงวิทย์ทำงานนะ เขาต้องแบ่งหน้าที่กันว่าใครจะไปส่งข้าวตอนเช้าใครจะไปส่งข้าวตอนเย็นนะก็แบ่งหน้าที่กันเรียบร้อย
ก็จะฝังอยู่ อันนี้ 2 เมตร
ส่วนงานของเราก็จะเป็นงานฉุกเฉินนะคะ
70ตอนนั้นก็2 เมตร 70ก็จะ
แค่มันเข้าได้ไหม
ก็ไม้นี้เนี่ย
เถิบ
สูงตัวพอมั้ง
นะ ฝังจะฝังอยู่
ฝัง20 เซน
ไม่ฝังลมพัดมามันก็ตึงอะนะ
ก็ slope ลงมา20 เซน นี่ตัด2 เมตร 70ก็เหลือ2 เมตร 50
อืม
ครับพี่ โอ้ยร้อนร้อนร้อน ร้อนไม่ต้องกลัวเรามันชาวไร่ชาวนาอยู่แล้ว
อืม
ไปขุดมันสำปะหลังน่ะ
ร้อนกว่านี้อีก
ยากระเดะยากระเดะ
<laughs> เอาห้องไว้ให้ตัดเอาไอ้เหือนะไปขี้เอาไอ้นั่นนะ
ทำต้น
เอาสองนั่นแหละ
เอาสอง สองก็พอ
ทำยังไงที่แค่ใหญ่จะเข้าได้เอา
ได้
แค่2 เมตรเอง
นี่นะคะ ตรงที่เราจะต่อเพลิงออกมานะคะก็เราก็มาวางแค่นะ ให้เขามีที่นั่งนะเผื่อเขาไม่อยากไปอยู่บ้านเราเนาะ คือพี่ชายนะคะ ไม่อยากไปนอนไปอยู่บ้านเรา ให้เขามานอนเล่นนั่งเล่นตรงนี้ ถ้ามีลมตรงนี้ก็เย็นสบายดีนะ สามารถ ผูกเปนอนได้นะ จากเสาต้นนี้ไปต้นนู้นนะคะไปใส่คอกหมูเนาะ ปักเสาก่อนนะคะสองต้นนะฝังดิน20 เซนนะคะ ความสูงก็จะอยู่ที่ฝังเสร็จแล้วนะคะ ก็จะอยู่ที่2 เมตร 50นะ เสร็จไหมพ่อวันนี้
เอ๊ะ
จิบจิบบ่
โอ้ งานช่างเนี่ยไว้ใจพ่อได้เลย
มันเต้ ยไม่ได้หมู จากเสาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นงาน ขึ้นไออะไรนะเขาเรียกเชื่อมเนาะเชื่อมนะเหล็กสองตัวให้มันติดกันนะก่อนจะฝังเสาเนาะ เอาน้องหมาก็มาเอาทยอยกันมานะ เจ้าของอยู่ตรงไหนนะมันก็จะมาตรงนั้นแหละพี่น้องเอ้ย หาหนูทั้งวัน เพราะเราไม่ได้พามันไปป่า ยังไงก็ฝากให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนพบกันใหม่คลิปหน้าโอกาสหน้านะคะสวัสดีค่ะ